นะครับก็สวัสดีครับ นะครับก็เมื่อกี้ผมก็รีรันให้ดูนะครับ เร็วๆนะครับผมว่า มีก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามผมมาว่า เนื่องจากที่ผมไปโพสต์ ไว้ในกลุ่มนะฮะเรื่องของที่ผมปั้น นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกบัญชีหนึ่งนะก็คือนะครับ ผมจะอธิบายบัญชีนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงสี่พอนะสี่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 ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้ย ไม่ไม่ work ละนะครับ ที่จริงต้องได้แบบ สามสิบวิสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับผมนะอันนี้มันแบบ เป็นหนึ่งนาทีเป็นนาทีเลยเนี่ยน่าจะไม่พอแล้วนะครับ ว่าแล้วไม่พอ ไม่แน่เนาะไม่แน่เนาะอาจจะกลับลงมาให้เราก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเหมาะการเทรดนะครับผมสามสิบวิสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับ นะครับผมจะใช้วิธีการเทรด ผสมกับแนวรับแนวต้านนะครับผมนะฮะ นี่คือแนวต้านเห็นไหมครับอันนี้คือแนวรับนะครับผม อ่าถ้ามันหลุดอันนี้ไปได้อย่างเงี้ยปุ๊บนะฮะ อ่า นะครับ โอเคนะครับผม อันนี้คือแนวต้านนี่คือแนวรับเดี๋ยวถ้ามันหลุดแนวรับตรงนี้ไปได้อีกเนี่ยนะครับผมก็จะลงไปอีกสักแปดหนึ่ง อ่าสักแปด จุดสี่ศูนย์นี่นะครับ ก็คือแต่เพื่อนๆต้องดู เอ โอ ด้วยนะครับผมถ้า เอ โอ เอ โอ เนี่ยเราให้ เอ โอ อยู่ข้างล่างข้างบนนะ ศูนย์เป็นแกนนะครับศูนย์เป็นแกนก็คือ ถ้า เอ โอ ลงมาต่ำกว่าแกนศูนย์เนี่ยนะครับเราจะใช้วิธีเราจะเล่นในฝั่งพุชเท่านั้นนะครับผมส่วนถ้า เอ โอ อยู่ในสูงกว่าอยู่สูงกว่าเอ่ออยู่บนแกนศูนย์นะครับเราจะเล่นฝั่งคอเท่านั้นนะครับ ก็คือผมใช้วิธีการดูแนวรับแนวต้านประกอบกันไป นะฮะ เนี่ยเนี่ยผมมั่นใจว่ามันลงแน่นอนผมคิดว่ามันลงนะ ผมก็จะกดพุชเนี่ยไม่ทันได้ราคาไม่ดีเลย ถ้าเร็วกว่านี้นิดนึงเนี่ยจะได้อยู่แถวๆนี้เลยนะฮะ ก็คือผมจะใช้ปลายเงินเล่นเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนจะรู้ว่าผมปั้นจากจากจากเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย ผมปั้นจากจากผมปั้นจากยี่สิบห้าเหรียญนะครับเชื่อไหมครับ โอเคถ้าเกิดว่าออเดอร์นี้เสียผมจะไม่ทำแล้วนะเพราะผมพอละผมได้เป้าผมแล้วอันนี้คือมาไกลมากแล้วแค่จะอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระละนะครับ นี่ผมจะมาอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าผมใช้วิธีการเทรดแบบไหนนะครับก็ถ้าเกิดว่าออเดอร์นี้เสียผมจะหยุดละ โอ้โหเนาะให้กันหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เร็วเร็วเร็ว ให้หน่อยไหม ไม่ทันละ โอเค อ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแนวแนวต้านนะครับผมแนวต้าน แนวต้านแนวรับอย่างเงี้ยนะครับ อืม เอาไงดีผมคิดก่อนว่าผมจะเล่นดีไม่เล่น คือนะครับผม อ่ามันมีได้มีเสียนะครับเพื่อนๆเวลาการเทรดแบบเนี้ยนะครับ เออเอาไงดีเอาไงดี สักห้าก่อนดีกว่าไหมสักห้านะ นะครับไหนๆก็ ทำละ นะเดี๋ยวผมจะรอให้ อ่าเดี๋ยวผมจะรอให้อ่า ไอไอ เอ โอ เนี่ยครับผมมันผ่านลงมา ผ่านแนวแนวรับลงมาก่อน นะ อันนี้ถ้าหลุดไปก็ต้องรอให้มันผ่านแนวต้านไปให้ได้ก่อนนะฮะ อ่าอย่างเงี้ยผมผมว่ามันหลุดถ้ามันหลุดแนวต้านไปได้ก็ถือว่า นี่ฮะเจอด้วยเห็นไหมครับว่ามันโดนแนวต้านปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งกลับลงมาเลย นะครับ เราก็ต้องรอให้ เอ โอ อยู่ฝั่งข้างบนนะ หรือใครจะเอาอะไรมาใส่อีกไหมเอา มาใส่สักตัวไหมครับ เอ โอ มาใส่อีกสักอีกสัก เป็น time frame สามสิบไหม ก็ได้นะครับผมอ่า เป็น time frame สามสิบ วิ นะครับ เพื่อการันตีความแข็งแรงนะครับของ เอ โอ นะครับ หมายถึงว่า ถ้า สามสิบ วิ เอ โอ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะเราจะเล่นฝั่ง ฝั่ง push อย่างเดียวก็ได้นะ นะครับ แต่เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตามหลักการของผมเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันหลุดหลุดไปละอย่างเงี้ยมันหลุด หลุดแนวรับหลุดแนวต้านไปแล้วอย่างเงี้ยนะผมนะฮะมันจะไปต่อ นี่เดี๋ยวผมรอก่อนนะรอใกล้ๆเส้นสามสิบก่อน นี่น่าจะ มาไกลหลุดมาไกลเลยเนี่ย อ่ะเราก็จะเห็น แนวรับสองตัวนี้นะครับ อืมผมจะรอให้มันวิ่งลงมาทะลุแนวรับก่อน อ่าเรียบร้อย นี่ผมว่าไปแน่ แค่เดานะฮะแค่เดา เพราะผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากให้ใครมาเทรดตามผมนะ ใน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 แบบเนี้ยแต่ก็มีเพื่อนๆก็ถามกันมานะครับผมถามมาว่าผมทำยังไงเทรดยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะก็บอกว่าผมเทรดอย่างนี้แหละนะครับแต่แล้วก็ใช้ได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม วันธรรมดาเนี่ยอย่าไปเทรดแบบนี้นะครับ อืม ซึ่งบางครั้งก็ไป บางครั้งก็ไม่ไปนะครับ บางครั้งก็แม่น บางครั้งก็ไม่แม่นนะครับ อยู่ที่เรา คือเวลาเวลาผมเทรดแบบนี้ผมจะใช้เงินทุนน้อยนะครับ คือเทรดทิ้งนะครับ เทรดทิ้งทิ้งไปนะครับ ได้ก็คือได้ ถ้าถ้าได้ขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผม อ่า นี่ครับ สัญญาณเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เริ่ม delay แล้ว เนี่ย กราฟเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว ถ้าผมเสียอย่างนี้แสดงว่าผมผมรู้เลยว่ากราฟเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว เนี่ยมาได้บุดบิดอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยแล้วผมก็จะผมก็จะตั้งเป้าในใจว่าเฮ้ย โอเคนะได้ไปสิบละ อ่าได้ไปผมจะผมจะ คือผมจะคิดเสมอนะครับว่า ผมจะเล่นออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายสังเกตไหมครับผมจะพูดเสมอ ผมจะพอแล้วนะผมจะพอแล้วนะเนี่ยผมจะคิดว่าออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วนะฮะ อ่ะ สี่จุดห้าห้า นะครับ อ่ะผมจะผมจะเหลือไว้แปดสิบอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเหลือไว้แค่แปดสิบนะฮะ อย่างเงี้ยผมก็ไม่ผมก็จะไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมามา เอ โอ มาไกลแล้วฮะเห็นไหมครับ เสียดายเนาะ เดี๋ยวรอใหม่ดีกว่า ก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าผมเทรดตาม เอ โอ นะฮะแต่ผม ดูแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ ถ้าทะลุแนวต้านขึ้นไปผมก็จะกดคอแล้ว เอ โอ ต้องอยู่ฝั่งบนนะนะครับผมหรือถ้าเกิดว่า เอ โอ อยู่ฝั่งล่างนะครับผม อ่าเพื่ออธิบายดีกว่าเนาะเอาแค่หนึ่งเหรียญพอละเพื่อเพื่ออธิบายนะครับเพราะผมได้ผมได้ target ของผมละเป้าหมายผมผมชัดเจนแล้วนะครับคืออย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับว่าผมผมจะมีผมจะขีดแนวต้านไว้นะครับ อ่ะ เนี่ยผ่านไปหนึ่งแล้วนะครับนี่แนวต้านที่สองนะครับผมอ่า แล้ว เอ โอ ขยับขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเห็นไหมครับแต่มันยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านได้จริงๆเห็นไหมครับผมก็จะไม่เข้าเห็นไหมฮะ คือแค่ไปสัมผัสเฉยๆไป test เรียกว่า test ไป test ปุ๊บเนี่ยแต่ว่า ก็ยังไปไม่ได้จริงๆนะครับ คือตรงนี้อย่างที่ผมบอกผมพยายามบอกว่ามันเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสัญชาตญาณด้วยนะฮะคือมันเป็นสัญชาตญาณด้วยที่ ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ ที่ มันต้องใช้ประสบการณ์นะเนาะนานๆมันจะรู้นะครับว่าเฮ้ยมันไปได้ไม่ได้วะอะไรเงี้ยนะ แต่ผมบอกตรงว่าผมทุกอย่างเนี่ยมันก็คือการเดาหมดแหละครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มัน ผ่านก่อนอย่างตัวนี้มันก็ต้องเป็นแนวรับเห็นไหมฮะ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผม เอ โอ จะลงมาข้างล่างไหมนะครับ ลงมาข้างล่างไหมนะฮะ ลงมาได้ไหมนะครับ อ่ะ ถ้าลงมาอย่างนี้ได้ปุ๊บ โอเค อย่างเงี้ยผมก็จะ อ่า เอา เอาให้มันนี่ก่อน จุดห้าห้า เล่นละ ไหนๆก็เล่นละ มันปิด มันปิดไม่ได้อะนะครับผม อ่ะ โอเค อย่างเงี้ยผมว่าไป อืม ก็ถือว่าฟุกนะ ถือว่าฟุก ถ้าต่ำกว่าเส้นนี้แสดงว่าผมเสียนะฮะ เพราะว่า มันได้ราคาฟุก ไม่ต้องห่วงเลย เสียจะจะ นี่กราฟเริ่มแย่แล้วครับ อ่ะโอเคแล้วผมผมพอแล้วผมแค่มาไขข้อข้องใจเฉยๆว่าเพราะว่าเพื่อนๆถามกันมาในในในกลุ่มนะฮะว่าผมเทรดยังไงนะฮะผมเทรด เอาไหมอีกสักหนึ่งไหมอีกสักครั้งไหมนะครับ สวยเลย ไม่ทันละทันไหมทันไหม ลองดูลองดูนะฮะ หลุดหลุดหลุดแล้วแนวต้านตรงนี้ไปแล้วนะฮะ จริงๆเราจะได้ตั้งแต่แนวต้านนี้เนาะเสียดายจังนะครับผม ของจริงแล้วถ้าออเดอร์นี้เสียผมไม่เล่นแล้วพอแล้ว ดูมันจะให้ไหมจะให้ไหม อ่าได้ไป ร้อยเก้าสิบ เล็งหน่อยเล็งหน่อยนะครับเล็งหน่อย เนี่ยผมจะเล็งแนวรับแนวต้านไว้ก่อนนะครับผม อย่างเงี้ยก็ถือว่าหลุดแนวรับนะเนี่ยเอ้ยยังไม่หลุดคือแค่ปิดไม่ได้คือจิ้มลงมาเฉยๆฮะ เอาไงดี อืมเอาไงดี เอาไงเก้าไหมเก้าจุดหนึ่งศูนย์ อีกสักอีกสักดอกไหม เสียหยุด ผมขออีกสักดอกแล้วกันนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับว่ามันจะมันมันจะโดนแนวรับเห็นไหมฮะ โดนแนวรับนะ เอ โอ เปลี่ยนก็จริงนะ เอ โอ เปลี่ยนอยู่ข้างล่างละโอเค ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่ลงไปต่อมีมีนะฮะ นะแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เห็นไหม เพราะกราฟมันไม่ค่อยดีแล้วครับผมมันไม่ค่อยเป็นเทรนแล้ว จะได้เนาะ ผมว่าไปว่ะ อืมไม่น่าจะใช่ละ น่าจะพลิกกลับไปบนละ นั่นไง เพราะมัน sideway แล้วครับ ตอนนี้ มาลวงหน่อยแล้ว เออ ช่วยหน่อย สอง หนึ่ง ศูนย์ ปั๊บ โอ้ย ดูมัน ดูมัน โอ้ ดัง พอละ เพราะผม เพราะ เพราะผมรู้เลยว่า กราฟผิดปกติแหละนะครับผม ก็คือนะครับ เอาละผมสรุปให้ฟังว่าเนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยนะครับ คือผมเล่นแบบนี้แหละ แล้วก็ เอ โอ อยู่ล่างนะครับ แล้วก็ แนวรับแนวต้านนะครับ อ่า หลุดแนวรับ ผมก็ตามลงไปตาม เอ โอ เอ โอ ต้องอยู่ล่างนะครับ ถ้าหลุดแนวต้านขึ้นไป เอ โอ อยู่บนเนี่ยผมก็ตามไปตามนั้นแหละนะครับผม นะฮะ ก็คือ คืออย่างบัญชีนี้นะครับผม ผมบอกเลยนะฮะว่าผมสร้างมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า เหรียญ นะครับ อ่ะ โอเค อ่า ให้ดูนะครับว่าอันนี้ชื่อบัญชีแฟนผมนะนะครับผม อ่า สุนิตคำทับทิมนะครับ นะครับ ก็ อ่า เนี่ยนะครับผม ให้ดูชัดๆ เนี่ยเห็นไหมครับ เฮ้ย มันเห็นแล้วมันเสียดายเนี่ย มันเห็นแล้วเสียดาย นะฮะ แนว แนว แนวต้านที่หนึ่ง แนวต้าน แนวต้านหนึ่ง แนวต้านสอง ใช่ไหม หลุดไปปุ๊บนะฮะ โอกาสที่มันจะไปต่อมันมีนะครับผม นะฮะ แต่เราต้องเข้าแต่แถวๆนี้แหละนะฮะ แต่ผมไม่อยากเล่นแล้ว เพราะผมได้สถิติใหม่ผมแล้วนะครับ อ่ะ ช่างมันนะครับ นะครับ ก็บัญชีนี้เนี่ยผมฝากเงินมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะนะครับ ทีแรก อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญปุ๊บนะฮะ แล้วก็ เนี่ยผมก็เอา ฝากตั้งแต่ตอนไหนนะฮะ อ่า ฝากตั้งแต่นู่นนะครับ เดือนวันที่สี่นั่นแหละ เดือนสี่นะครับผม ที่จริงผมจะฝากบัญชีนี้นะให้แฟนผมเนี่ยนะครับ อ่า เขามาหัดเทรดไล่แท่งนะครับผม นะฮะ ผมก็กลับมาฝาก เอ่อ เพื่อ เพื่อจะทำวิดีโอนะ ก็กลับมาฝากอีก ยี่สิบ เหรียญนะฮะ บวกโบนัส เข้าใจก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยหมดแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยหมดแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาฝาก ยี่สิบ เหรียญ โบนัส ห้า เหรียญนะฮะ แล้วก็เมื่อเช้านะครับผมมาเทรดเมื่อเช้านะฮะ ก็มาเทรดเมื่อเช้านี่เองนะ นะครับผม อ่า จาก ยี่สิบห้า นะครับผม โอเค ขึ้นมาเนี่ย สองร้อยแปดสิบ ตอนนี้เพื่อนเห็นเนี่ยนะครับ คือไอ้ระบบการเทรดแบบนี้นะครับ คือผมอ่ะ มัน มันเทรด ผม มันเทรดได้นะฮะ มันจะเทรดได้อย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าผม เทรดด้วยเงินน้อยๆนะครับผมนะฮะ แล้วแต่ตรงนี้มันมีจังหวะ อ่า จังหวะฟุกนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ไปกดผิดนะ ออเดอร์นี้นะครับผม ที่จริงผมจะกดแค่ อ่า ยี่สิบ เหรียญนะฮะ แต่ผม แต่ผมลบ ลบเลขหนึ่งออกไม่หมดนะฮะ มันเลยไปหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะฮะ ก็กดพลาดนะ แต่ฟุกก็ได้กลับมานะนะครับผม ก็คือเข้าใจว่า อ่า ผมปั้นจาก ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้นะฮะ บัญชีเนี้ยนะครับ ปั้นจาก ยี่สิบห้า ขึ้นมาจนถึง อืม จนถึง สองร้อยแปดสิบ นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรง Trading History นะนะครับผม ผมให้ดูของวันนี้นะนะฮะ อ่า ของ today ของวันนี้นะครับ คือผมเริ่มเทรดตั้งแต่ตีห้านะครับผม today นะฮะ อ่า today select ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมครับ ว่า net profit เนี่ยนะครับ net profit เป็นเอ่อยี่สิบห้าเอ่อสองร้อยห้าสิบสี่นะครับก็คือ profit ล้วนๆนะครับผมกำไรล้วนๆนะฮะ อ่ะ ผมเริ่มตั้งแต่ตอนช่วงตีห้าสี่สิบนะฮะ แล้วได้มาสี่เหรียญบวกมาแปดเหรียญแล้วเสียสิบแปดนะครับคือ เวลาผมเทรดด้วยทุนน้อยเนี่ยยี่สิบห้าเหรียญเนี่ยนะครับผมจะค่อนข้างที่จะเน้น play นะครับผมคือหมายถึงว่า คือคือเอ่อ คือผมจะปั้นบัญชีเนี้ยให้กลับไปร้อยร้อยหนึ่งเหมือนเดิมให้ให้แฟนผมเนี่ยกลับไปใช้กลับไปเทรดแบบไล่แท่งเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมนะฮะก็คือกู้บัญชีให้ให้คืนให้เขานะครับ อืม พอมามาถึงจุดนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณสามสิบกว่าแล้วนะครับผม อ่าตรงนี้นะฮะก็ มาถึงจุดนี้ก็เทนะครับเทปุ๊บก็ได้กลับขึ้นมานะนะครับผม อ่าก็มาเช้าวันนี้ก็นี่ก็ได้วินต่อเนื่องมานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะ หน้าสี่ปุ๊บก็ได้มาสิบเหรียญนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับสามสิบหกสี่เก้าเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ นะฮะมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับผมจนมาได้ออเดอร์นี้นะฮะออเดอร์ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ฟลุกนะฟลุกได้มานะครับ อืม ร้อยร้อยดอลดอลลาร์นะครับ จนปัจจุบันนี้นะครับผมก็เป็น profit อ่าทั้งหมดนะครับอ่าสองร้อยห้าสิบนะครับผมสองร้อยห้าสิบห้านะครับก็เพราะมีมีทุนอยู่ยี่สิบห้าเหรียญเนาะนะครับผม นี่ก็คือเอาละมันเป็นบัญชีแฟนผมแล้วผมก็จะส่งต่อให้เขาไป คือเนี่ยจะไปตอนนี้เราจะไปเทรดแบบไล่แท่งกันละไม่ไม่ไม่เทรดแบบนี้ละอันนี้คือผมแค่มา ไขข้องใจให้เพื่อนๆฟังเฉยๆว่าเฮ้ยผมเทรดอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครตามที่คนที่คนมีคนคำถามมาในในกลุ่ม Facebook นะครับผม นะครับก็ ก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับผมลองไปจับมันต้องใช้ฝึกนิดนึงครับมันต้องฝึกเพื่อให้เกิดความชำนาญนะฮะเรื่องของแนวต้านแนวรับแล้วก็ เอ โอ นะครับให้มันแมทช์กันนะครับผมแล้วก็เทรดไปนะครับอ่า โอเคนะครับก็ สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็คือเดี๋ยวนิดนึงนะฮะคือให้ใช้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอ ที ซี นะครับแต่ว่าการเทรดหลักๆของผมเนี่ยนะฮะจะเป็นไล่แท่งเหมือนเดิมนะครับแบบ อี พี คือไล่แท่งเก็บไว้หนึ่งบินเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ